สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับวัดหน้าพระลาน วัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในตำบลแม่น้ำ อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี วัดแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่สำหรับประกอบพิธีทางศาสนา แต่ยังเป็นศูนย์รวมใจของชุมชน และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมมาอย่างยาวนาน จากหลักฐานที่ปรากฏ เชื่อกันว่าวัดหน้าพระลานถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ราวพุทธศักราช 2330 หรือกว่า 200 ปีมาแล้ว หนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของวัดก็คือ เจดีย์ขรัวพุทธสอน เจดีย์นี้มีรูปทรงย่อมุมไม้ 12 สวยงามและมีเอกลักษณ์ ผสมผสานระหว่างศิลปะไทยและจีน เป็นศิลปกรรมโบราณที่ทรงคุณค่า และบอกเล่าเรื่องราวของชุมชนในยุคสมัยก่อน นอกจากความสวยงามทางสถาปัตยกรรม วัดหน้าพระลานยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยอีกด้วย ในปีพุทธศักราช 2431 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จประพาสมายังวัดแห่งนี้ พระองค์ได้ทรงตักน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดด้วยพระหัตถ์และรับสั่งว่า ใครได้ดื่มน้ำนี้จะเป็นใหญ่ ฉลาด เป็นประโยคที่แสดงถึงความเชื่อและความศรัทธาต่อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าให้พรด้านสติปัญญาและความเจริญรุ่งเรือง และถ้าทุกคนได้เดินชมบริเวณวัดอย่างละเอียด จะพบกับหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือ ระฆังสงคราม ระฆังใบนี้มีลักษณะพิเศษ เพราะทำขึ้นจากเศษโลหะของระเบิด หรืออุปกรณ์ทางทหาร ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยชาวบ้านได้เก็บรวบรวมซากโลหะเหล่านั้นมาหล่อเป็นระฆัง แล้วนำมาแขวนไว้กับต้นไม้ภายในวัด เป็นการเปลี่ยนของที่เคยเป็นเครื่องมือแห่งความรุนแรง ให้กลายเป็นเครื่องมือแห่งสติและสันติ เสียงระฆังจึงไม่ใช่เพียงการเรียกให้เข้าสู่พิธีกรรมทางศาสนา แต่ยังเป็นเสียงที่สะท้อนบทเรียนทางประวัติศาสตร์ และเตือนใจให้เราระลึกถึงคุณค่าของความสงบสุขในปัจจุบัน ทุกเย็นวันเสาร์จะมีถนนคนเดินหน้าวัด จำหน่ายอาหารพื้นถิ่น ของฝาก และสินค้าภายในชุมชน สะท้อนให้เห็นว่าวัดยังคงมีบทบาทสำคัญทั้งทางศาสนา วัฒนธรรม และเศรษฐกิจในพื้นที่ค่ะ